วิดีโอสาธิตท่าทดสอบร่างกายเพื่อเข้าเป็นนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ 1 ชาย ท่าทดสอบร่างกายเพื่อเข้าเป็นนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ 1 ชาย มีทั้งหมด 3 ท่าดังนี้ 1. ท่าดันพื้น ปฏิบัติ 22 ครั้งภายใน 2 นาทีจะได้คะแนนเต็ม ท่าประจำที่ เข่าซ้ายตั้งฉากกับพื้น ขาขวาเหยียดตึง แขนทั้งสองข้างวางให้เสมอแนวหัวไหล่ หน้ามองตรงไปด้านหน้า ท่าเริ่มต้น เมื่อกรรมการให้สัญญาณเสียงนกหวีด2ครั้ง ให้ผู้รับการทดสอบชักเข่าซ้ายให้เหยียดตึง กรรมการให้สัญญาณเสียงนกหวีดอีก1ครั้ง เป็นการเริ่มปฏิบัติ ท่าปฏิบัติ เมื่อเริ่มการปฏิบัติ ให้ผู้เข้ารับการทดสอบงอแขน ยุบตัวลงไปให้หน้าอกสัมผัสกับแป้นไฟ แล้วดันตัวขึ้นมาให้แขนเหยียดตึง จึงจะนับเป็น1ครั้ง ปฏิบัติให้ได้มากที่สุดภายใน2นาที ท่าที่ไม่ถูกต้อง ขึ้นไม่สุดหรือแขนเหยียดไม่ตึง ลงไม่สุดหรือหน้าอกไม่สัมผัสกับแป้นไฟ ไหล่ขึ้นก่อนสะโพก สะโพกขึ้นก่อนไหล่ ไหล่ทั้งสองข้างขึ้นไม่พร้อมกัน จะทำการยุติการปฏิบัติทันที เมื่อเข่าและหน้าขาสัมผัสพื้น หรือหน้าอกสัมผัสแป้นไฟเกิน 4 วินาที ท่าพัก พักในท่าเริ่มต้นสามารถโก่งตัวเพื่อผ่อนคลายได้ เมื่อต้องการปฏิบัติอีกครั้ง ให้กลับมาอยู่ในท่าเริ่มต้นให้เรียบร้อย แล้วทำการปฏิบัติต่อไป 2. ท่าลุกนั่ง ปฏิบัติ 34 ครั้ง ภายใน 2 นาที จะได้คะแนนเต็ม ท่าประจำที่ อยู่ในลักษณะนอนหงาย เข่าทำมุม 90 องศา เท้าหรือข้อเท้าเกาะเกี่ยวเข้ากับอุปกรณ์ แผ่นหลังติดกับพื้น มือประสานกันที่ท้ายทอย ท่าเริ่มต้น เมื่อกรรมการให้สัญญาณเสียงนกหวีด2ครั้ง ปฏิบัติเหมือนท่าประจำที่ กรรมการให้สัญญาณเสียงนกหวีดอีก1ครั้ง เป็นการเริ่มปฏิบัติ ท่าปฏิบัติ ให้ยกลำตัวท่อนบนขึ้นให้เกิน 90 องศา แล้วเอนตัวลงนอนอยู่ในท่าเริ่มต้น จึงจะนับเป็น1ครั้ง ปฏิบัติให้ได้มากที่สุดภายใน 2 นาที ท่าที่ไม่ถูกต้อง ยกลำตัวท่อนบนขึ้นไม่เกิน 90 องศา มือไม่ประสานท้ายทอยหรือมือแตก เอนตัวลงมาหัวไหล่ไม่แตะพื้น ท่าพัก พักในท่าเริ่มต้นสามารถนวดบริเวณหน้าท้องเพื่อผ่อนคลายได้ เมื่อต้องการปฏิบัติอีกครั้ง ให้กลับมาอยู่ในท่าเริ่มต้นให้เรียบร้อย แล้วทำการปฏิบัติต่อไป 3. สถานีวิ่ง 800 เมตร ภายใน 3 นาที 15 วินาที จะได้คะแนนเต็ม 100 คะแนน โดยหากวิ่งเกินเวลาจะลดคะแนนวินาทีละ 3 คะแนน ขอให้น้องๆที่จะสมัครเข้าเป็นนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ 1 ใหม่ทุกคน ซักซ้อมเตรียมความพร้อมร่างกาย เพื่อเข้ารับการทดสอบ ขอบคุณครับ